กลับมากับ Showroom My Living ในช่วง Doing ค่ะ
เราจะเติมเต็มยังไงนะครับทำให้ห้องเนี่ยสวยแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับเอาอย่างแรกเลยนะครับอ่ะให้น้องเบนซ์เลยอันแรก
เราก็ต้องเติมสีตามเฟอร์นิเจอร์นะคะมีผ้าบุ
เติมอะไรก่อน อ่า อืม
มีพรม
อ่านะครับต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเขาเรียก
ค่ะ
soft finishing นะครับภาษาของนักออกแบบนะครับก็คือว่าวัสดุต่างๆที่เป็นนุ่มนวลต่างๆที่จะเป็นตัวห่อหุ้มถ้าเราเลือกสีสันที่สวยงามสดใสนะครับผ้าบุ
อืม ค่ะ
ให้มันแมทชิ่งกันนะครับหรือพรมนะครับให้มีความกลมกลืนนะครับหลักต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นแฟนๆรายการโชว์รูมคงจะเข้าใจดีนะครับว่าสีเนี่ยถ้าเราชอบความนุ่มนวลให้มีความอ่อนหวานนะครับอย่างนี้ชอบสีชมพูเนี่ยก็อาจจะเป็นสีพาสเทลคือสีชมพูที่ผสมขาวก็จะทำให้ห้องเนี่ยมีความกลมกลืนแต่ก็มีสีสัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าใครชอบสีอะไรที่มันตื่นเต้นโทนสีที่เป็นโทนสีร้อนก็อาจจะตอบโจทย์เช่นแดงส้มนะครับต่างๆเหล่านี้หรือเหลืองนะครับก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูสวยงามแล้วก็สดใส
อืม ดูสดใสดูร้อนแรง
นะครับ กระตุ้น กระตุ้นขึ้นมานะครับขณะเดียวกันคนที่ชอบอะไรที่แบบว่าสบายๆ
อืม ค่ะ
เย็นๆเรียบๆนะครับเขียวฟ้านะครับสีครามนะครับสีมรกตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืม ต่อไปนะคะ
อ่า
ก็ตกแต่งผนังบริเวณ outdoor
ก็เป็นผนังภายนอกเนี่ยนะครับอย่าทิ้งเปล่าๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ระเบียงก็เป็นระเบียง
ค่ะ อืม
แต่ตอนที่แล้วที่เราเคยคุยกันเนี่ยคือว่าระเบียงเราสามารถตกแต่งให้สวยได้
ใช่แล้ว
นะครับระเบียงไอเดียตอนนี้ที่เราจะเติมให้คุณผู้ชมนะครับก็คือว่าเราลองเอาบ้านของนกบ้านนกนะ
บ้านนก
อืมก็เป็นบ้านนกเนี่ยเอามาติดที่ผนังนะครับเราก็ไม่มีนก
นกอยู่ได้ด้วย หรือเปล่าคะ
อ่า
หรือว่า
นกอยู่ได้จริงๆด้วยถ้าเราอาหารไปแล้วมันมาอยู่แต่ถ้าเราเบื่อไม่อยากให้เป็นนก
ค่ะ
เราก็เอาบานประตูของบ้านนกออกแล้วเราก็เอาไม้พุ่มเล็กๆใส่เข้าไปแทนคุณก็จะได้ vertical garden ที่มีลักษณะเหมือนบ้านเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม
สวยไหม
สวย
อ่าแล้วเวลาไปรดน้ำก็รดทีละกระถางกระถางรดทีละหลัง
อืม
เหมือนหนูมีบ้านยี่สิบหลังฮะที่ต้องรดนะครับก็จะเป็นการตกแต่งสวนที่ไม่เปลืองพื้นที่ให้ความรู้สึกสีเขียว
ค่ะ ใช
และถ้าเรามีนกอยู่บางหลังด้วยโอ้โหน่ารักเนาะ
่ น่ารักค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีทำสีต่างๆได้ด้วย
อืม ใช่ครับ
ตามชอบ
นะฮะหรือจะตกแต่งด้วยเหล็กก็ได้นะครับทำเป็นแบบลักษณะสามมิติเพ้นไปด้วยแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยดัดให้เป็นสามมิติขึ้นมาด้วยคือเพ้นแบนๆไปก่อน
ค่ะ
แล้วตรงช่วงบางช่วงก็คือเอาเหล็กติดให้มันโค้งขึ้นมา
อืม
เสร็จแล้วเราก็ถางต้นไม้ใส่เข้าไปและอีกไอเดียหนึ่งที่อยากแนะนำอันนี้ไม่ยากเลยปูนพลาสเตอร์นะครับซื้อมาโดยเราเลือกขึ้นมาก่อนหนึ่งอันสมมุติว่าอันน้องเบนชอบสัตว์ประเภทอะไรบ้าง
ค่ะ ซื้อตัวหล่อเหรอคะ ค่ะ สุนัข
ชอบสุนัขนะครับก็หาสุนัขนะครับที่เขาหล่อขายนะครับแทนที่จะซื้อสุนัขสิบพันหรือว่าสุนัขบ้างปลาบ้างนกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อสุนัขที่เราชอบเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยสักยี่สิบตัว
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นฝูงสุนัขที่น่ารัก
เยอะมากแล้วก็น่ารักมาก
แล้วเราก็มาติดที่ผนังยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะพี่ตุ้ม
ทำอะไรต่อ
งาน paint ค่ะ
อ่ะเพ้นยังไงครับ
งาน paint ก็มีลูกเล่นนะคะมันก็จะมี
อ่า
paint ตามกำแพงใช่ไหม
อืม
รูปสัตว์ต่างๆ
ใช่นะครับ
ถ้าเราชอบสมมติอย่างเบนชอบสุนัข
อืม
ก็จะ paint รูปสุนัข
นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เรานำมาฝากกันและทำได้ง่ายๆคุณผู้ชมครับ
พี่ตุ้มคะห้องครัวเนี่ยเราก็เพิ่มสีสันได้เหมือนกัน
ห้องครัว
ยังไงคะ
อ่าอย่างนี้คือหน้าบานนะครับเราอาจจะเปลี่ยนสีหน้าบานเราด้วย wall covering
อื ม
wall covering ก็คือ wallpaper เนี่ยแหละครับทากาวแล้วแปะไปคำถามคือมันจะทนเหรอคำตอบคือไม่ทน
ใช่ค่ะ อืม ไม่ทนแล้วจะทำทำไม
อ้าวบางทีคนเรามันต้องการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะถ้าเบื่อ
อ่ะ พี่ถามน้องเบสดีกว่าเสื้อผ้าที่สวยที่สุดที่ชอบเนี่ยใส่กี่ครั้ง
เยอะสุดเหรอคะสาม
อ่ะเห็นไหมเหมือนกันเลยครับตู้ wall covering นะครับที่เราเปลี่ยนเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนไป สองสาม ปีเนี่ย
อ่าใช่ คือถ้าเราแบบอ่ะเบื่อและสองปีเบื่อและอ่ะลอกออกเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
ดีกว่าที่เราไปทำสีไหมอ่ะ
ดีกว่า
อ่านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับว่า
โอเคเก็ตแล้ว ค่ะ
เราสามารถเปลี่ยนแล้วเราก็สามารถ replace ใหม่ได้คือทำมันใหม่ได้นะครับหรือไม่จานช้อนส้อมเนี่ยบางทีเราเลือกเนี่ยพี่ตุ้มว่าสำคัญมากนะหลายๆบ้านเนี่ยจานช้อนส้อมมันจะแบบว่า
อืม
ผสมปนเปเนื่องจากว่าชามใบนี้แตกชามใบนี้ยังเก็บได้ถ้วยนี้เก็บได้อยู่นะครับเอา
ตอนซื้อก็ซื้อเป็นเซตละค่ะอืมแต่ว่ามันจะมีใบหนึ่งชำรุดใบหนึ่งแตกใบนู้นแล้วก็เหลือนิดหน่อย
จานรองที่แตกเป็นเซตแหละแต่ อ่า แล้วเวลาซื้อมา ก็ซื้อของใหม่มาเติมคนละรุ่นคนละชุด
คนละสีคนละลาย
เพราะงั้นเนี่ยของที่เราใช้อยู่ก็จะไม่เคยสวย
ค่ะ
นะครับแต่การที่เราเนี่ยบางทีเนี่ยรู้ว่าเวลาของมันในการใช้งานเนี่ยมันแค่ไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเก่าแล้วอาจจะโละใหม่นะครับซื้อจานชามที่มันมีสีสันเข้ามาเวลามันวางโชว์ตามชั้นต่างๆก็อาจจะสวยงามนะครับแล้วก็ทำให้ผนังเรียบๆดูเก๋แล้วก็เท่มากด้วยครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าการจัดระเบียบของมันนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนนะอย่างตอนเด็กๆเนี่ยเบนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนไหม
ค่ะ สวย ใช่ค่ะ
เก็บไหมตอนนี้
ไม่ไม่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่เก็บเลยคือเอาออกหมด
ค่ะก็คือว่าน้อง
แต่พี่มีคนรู้จักนะ น้องก็เก็บหมดเลยเรื่องกันด้งกันดั้มอะไรเนี่ยเก็บหนังสือด้วยเก็บตัวการ์ตูนด้วย
จริงเหรอคะ
หนังสือต่างๆเหล่านี้นะครับสันมันเนี่ยมันสวยมาก บางทีมันก็เรียงหน้านะครับบางทีมันก็เรียงเรียงเรียกเรียง
ใช่ใช่
number นะครับเรียงว่า
ค่ะ
เล่มที่เท่าไหร่หนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ค่ะ
สอง สามสี่นะครับเราลองมาจัดเรียงให้มันได้สีด้วย
อืม
นะครับมันก็ทำให้ตู้หนังสือขาวๆของเราเนี่ยมันมีความเก๋ไก๋มากขึ้นนะครับเอาละครับนี่แหละครับคือเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านให้มีสีสันที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ
เก๋เก๋ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเฟอร์นิเจอร์ที่ทางรายการคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าดีว่าเด็ดนะคะในช่วง Sourcing เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ